เดินมาด้วยกันแล้วเนาะ อยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับ
근데 네가 너무 섹시해서 눈을 뗄 수가 없어. 보고 싶어 너의 몸, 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 yeah.
เธอทั้งสองคนเป็นเพื่อนกันหรือเป็นแฟนกันเธอต้องตอบตรงนี้ต่อหน้ากล้อง
เรื่องเป็นเรื่องงานแต่ชีวิตจริงเป็น
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
ขอคำหนึ่งแฟนคลับติดไว้นานแล้วพูดว่าหัวขาให้ฟังเลย
เดียจ๋า
จริงเงี้ยตื่น
หัวขา
ไม่เอา
ขอหวานหวาน
ความยาก
เร็วเร็ว
ทำได้นี่
บอกบุญว่าอะไรนะ เป็นเป็นไงเป็นเป็นไง เป็นผอมผอมแล้ว
ผอมจะผอมไปป่ะเนี่ย
ไม่ผอมอ้วนอ้วน
ลงอีกให้มันเป็นกล้าม
เออ
ตอนนี้แบบผมเห็นพี่อุ่นให้กินแบบ
ใช่
เคยพบกันในวันที่ผ่านมา แค่เพียงสบสายตาใจมันเปลี่ยนไป มันคุ้นเคยโดยไม่ อาจเคยพบกันในวันใดเมื่อวัน ทำให้ฉัน หรือว่าเราเคยพบกันในวันที่ผ่านมา แค่เพียงสบสายตาใจมันเปลี่ยนไป คุ้นเคยโดยไม่ตั้งใจอาจเคยพบกันในวันใดเมื่อวันนั้นทำให้ฉัน กลับมาได้เจอกลับมารักเธออีกครั้ง หนึ่ง ขอบคุณค่ะ หรือเราเคย
Trop tard, je suis trop loin pour toi. La plus bonne, bonne, bonne de mes copines, oh mes copines, oh mes copines. C'est la plus bonne, bonne, bonne de mes copines, oh mes copines.
ไออ้วน บุ๋นเปรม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  บุญหล่อที่สุดในโลกเลย
อย่ามองคนอื่นได้ไหมให้มองแค่เพียงแค่ผมพอจะแข่งกับใครไว้แค่เล่าเธอช่างสวยเธอช่างงามวิไลในยามนี้เธอช่างงามกว่าใครดังนางมารที่ไรพิษภัยเธอช่างสวยอย่ามองคนอื่นได้ไหมให้มองแค่เพียงแค่ผมพอจะแข่งกับใครไว้แค่เล่าเธอช่างสวยเธอช่างงามวิไล ในยามนี้เธอช่างงามกว่าใครดังนางมารที่ไรพิษภัยเธอช่างสวย
Rich eight figure, that's my type. That's my type. That's my type. Eight inch bagel, that's the pipe. That I'ma ride it, ride it all night. Rich.
Moi je voulais m'en aller, et ce depuis ouais, tant d'années. J'essaie de faire le vide, souvent sourire, ouais, de faire le tri. Bad boy, bad, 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 bad.
นพณัฐตอนอยู่กลับเพื่อน
มึงดูหน้ากูดูกูจ่อหูขนาดนี้เอาอะไรมาแบลที่เขาทำอ่ะเสียงน่ารักแต่มึงทำอ่ะเสียงหน้าที่
นพณัฐตอนอยู่กับแฟน
งอกัน
แบ่งหน่อยนะ คือน่ารักที่สุด
Thank God that I feel the same. I'm right here, baby, so please hold me up, tie me down, 'cause I never wanna leave your side. I swear to never let you.
คำมันกลั่นออกมาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้า ท่ามกลางหมู่ดาวจะไม่มีความเหงา เข้ามากันไกล
เตรียมตัวรับมือให้ทันพวกคนเจ้าชู้ต่อไปจะชูบีดับบีดูบังละกันเพราะเคยโดนทำอะไรอย่างนั้นมันเลยฝังใจ
เยอะเยอะเยอะไปแล้วเยอะไปแล้วไปกินข้าวไม่ไป ไม่ไป
What you doing? Where you at? Oh, you got plans. Don't say that. Shut your trap. I'm sipping wine in a robe. I look too good. Look too good to be alone.
ใช้มาตรการใช้อำนาจจัดการพบทอดสะพานด้วยการตัดไฟ เจอดาวยั่วต้องรีบสกัดให้มันชนะวิธีสถานหายังตามมารังควานให้จัดการตักหน้า
วันนี้มาคนเดียวครับแฟนไปไหน
พี่บุญเหรออ๋อพี่บุญ ไม่ใช่ ไม่ใช่